สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของกะทิเดลี่อีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ยังอินและค้างคาอยู่กับตอนจบของหนังสือนิยายเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงในเล่มที่ 1 บอกเลยว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่ความเข้มข้นที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ในหนังสือเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงเล่มที่ 2 และในเล่มที่แล้วเรื่องราวจบลงท่ามกลางเปลวเพลิงที่เผาไหม้หอตำราหลวง สุยเย่ากุนซือผู้โชคร้ายได้สละชีวิตตัวเองเพื่อส่งมอบข้อมูลชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือสมุดบันทึกความลับของตวนอ๋อง ทิ้งให้คู่หูต่างมิติของเราต้องเผชิญหน้ากับตวนอ๋องโดยตรง พร้อมกับคำประกาศสงครามสั้นๆ แต่ทรงพลังของเซี่ยโหยวตันว่าปล่อยนางสำหรับทะลุมิติตะลุยวังหลวงเล่มที่ 2 เปิดฉากขึ้นในขณะที่ควันไฟยังไม่ทันจางหายดีค่ะ บาดแผลจากไฟไหม้ยังคงแสบร้อน แต่สงครามครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันไม่ใช่แค่เกมการแสดงเพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไป แต่เป็นการเดินหมากที่ต้องชิงลงมือก่อน วางแผนซ้อนแผนเพื่อทำลายฐานอำนาจของศัตรูให้สิ้นซาก ก่อนที่พวกเขาจะถูกกำจัดไปซะเอง ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกทุกกลอุบายสุดแยบยลไขทุกปมปริศนาที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม และติดตามทุกการตัดสินใจที่เดิมพันด้วยชีวิตของตัวละครในเล่มที่ 2 นี้กันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราจะลุยไปในสมรภูมิ วังหลวงที่ดุเดือดยิ่งกว่าเดิม ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลย เรื่องราวในเล่มที่ 2 ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการพักฟื้นนะคะ แต่เริ่มต้นด้วยการวางแผนครั้งใหญ่ทันทีเลย เป้าหมายแรกของพวกเขาคือการทำให้ต้นอ๋องเชื่อว่าไพ่ตายใบสำคัญของฝั่งฮ่องเต้ได้ถูกทำลายไปแล้ว และในขณะเดียวกันก็ต้องสาดน้ำมันเข้ากองไฟแห่งความขัดแย้ง ระหว่างตนอ๋องกับไทเฮาให้ลุกโชนยิ่งขึ้นไป แผนการนี้ถูกตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า มายากลเลือดสาด เป้าหมายของมายากลครั้งนี้คืออาไป องครักษ์ยอดฝีมือที่เพิ่งปรากฏตัวในเล่มแรก พวกเขาต้องจัดฉากให้ตนอ๋องเชื่อว่าอาไปถูกนักฆ่าของตนสังหารไปแล้ว แผนการเริ่มต้นด้วยการหาตัวตายตัวแทน เป้าหมายคือเจ้าหน้าบาก องครักษ์เงาฝีมือดีที่สุดคนหนึ่งของไทเฮา ซึ่งมีรูปร่างใกล้เคียงกับอาไป และที่สำคัญคืออยู่ในบัญชีดำของตนอ๋องอยู่แล้ว เป่ยโจวยอดฝีมืออีกคนในทีมของเรา รับหน้าที่สะกดรอยตามและสังหารเจ้าหน้าบากตัวจริงอย่างเงียบๆในตอกเล็กๆแห่งหนึ่ง จากนั้นอาไปก็สวมหน้ากากหนังมนุษย์ ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าบากเดินเข้าไปในหอคณิกาอี้หงอย่างเปิดเผย เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้นักฆ่าของตวนอ๋องปรากฏตัวขึ้น และเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น อาไปก็สวมบทนักสู้ผู้บ้าคลั่งได้อย่างสมจริง เขาสวมเกราะไว้ด้านใน และใช้อาวุธพิเศษที่เป่ยโจวสร้างขึ้นตามไอเดียของอวี่หวานอินที่ได้มาจากมายากลในโลกปัจจุบัน มันก็คือมีดที่ยืดหดได้ค่ะ ปลายมีดจะหดกลับเข้าไปในด้ามเมื่อสัมผัสกับเกราะที่แข็งแกร่งของอาไป และในด้านมืดยังมีถุงเลือดซ่อนอยู่ ซึ่งจะแตกออกเมื่อถูกแทง ทำให้ดูเหมือนว่าเขาถูกแทงเข้าเนื้อแล้วจริงๆ สายลับของตนอ๋องที่ซุ่มดูอยู่ เห็นภาพอาไปในคราบเจ้าหน้าบาก ถูกแทงนับครั้งไม่ถ้วน เลือดสาดกระเซ็น แต่ก็ยังยืนหยัดต่อสู้จนสังหารนักฆ่าของตนอ๋องได้หมด ก่อนจะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วล้มลงขาดใจตาย ฉากสุดท้ายของมายากลนี้คือเป่ยโจวที่ปลอมตัวเป็นผู้ดูแลหอคณิกาอยู่แล้ว ได้เข้ามาจัดการศพและแอบสลับร่างของอาไปที่แกล้งตายกับศพของเจ้าหน้าบากตัวจริง เมื่อสายลับของตนอ๋องจ่ายเงินเพื่อขอซื้อศพไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ สิ่งที่ตนอ๋องได้เห็นก็คือศพขององครักษ์ฝีมือดีของไทเฮาจริงๆ แผนการนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามค่ะ ตนอ๋องเชื่อสนิทใจว่าคนของไทเฮาที่แอบมาทำงานให้ฮ่องเต้ถูกกำจัดไปแล้ว และที่สำคัญที่สุด ไทเฮาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเมื่อรู้ว่าคนสนิทของตนถูกฆ่า และพุ่งเป้าความแค้นทั้งหมดไปที่ตนอ๋องทันที เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยจริงๆ หลังจากตายไปแล้วอาไปก็มีอิสระในการเคลื่อนไหวมากขึ้น เขากับเป่ยโจวปลอมตัวเป็นแม่ลูกชาวนาเพื่อเดินทางออกจากเมืองหลวงอย่างแนบเนียน และที่นี่เองที่เราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับภารกิจของอาไปมากขึ้น ที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าเขาเป็นเพียงองครักษ์ แต่ความจริงแล้วเขาได้รับคำสั่งลับจากเซี่ยโหยวตันให้ไปตามหายารักษาโรคปวดหัว ซึ่งอาจเป็นสูตรลับเฉพาะในยุทธภพ แต่เรื่องราวมันลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ อาไปเปิดเผยกับเป่ยโจวว่าเขาไม่ได้เพิ่งลงจากเขามา แต่เขาติดต่อกับเซี่ยโหยวตันมาตั้งนานถึง 5 ปี และกำลังทำภารกิจระยะยาวบางอย่างตามคำสั่งของอาจารย์ และแล้วปมปริศนาใหม่ก็ถูกโยงเข้ามาค่ะ อาไปได้พูดถึงจดหมายคำทำนายของอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับชะตาของเซี่ยโหยวตันและอวี่หวานอิน ซึ่งมีใจความว่า ดาวไฟหยุดนิ่ง ดีร้ายห่างกันเพียงขีดคั่น 5 ดาราเรียงตรงกัน แต่อนาคตจึงเรืองรอง อาจารย์ของเขาทำนายว่าทั้งสองมีเวรกรรมพัวพันกันมามากมาย จนยากจะหยั่งถึง แต่ผลที่ได้น่าจะร้ายมากกว่าดี ทำให้อาไปรู้สึกเป็นห่วงอนาคตของคนทั้งคู่ และนี่คือเหตุผลที่เขาเคยชวนอวี่หวานอินหนีไปกับเขาในเล่มแรกนั่นเองค่ะ อาไปยังได้เล่าย้อนถึงการพบกันครั้งแรกกับเซี่ยโหยวตันเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนั้นเซี่ยโหยวตันยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ดูซีดขาวราวกับหุ่นเชิดไร้วิญญาณ แต่อาไปก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ เมื่อเซี่ยโหยวตันลืมตาขึ้น มันไม่ใช่ดวงตาของหุ่นเชิด แต่เป็นดวงตาของอสรพิษร้ายที่พร้อมจะฉกได้ทุกเมื่อ มันคือปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งมีชีวิตคนละประเภท ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้สึกกับอวี่หวานอินเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพกลับมาที่วังหลวง อวี่หวานอินได้ย้ายเข้าไปอยู่ในตำหนักเย็นค่ะ แต่การย้ายครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการลงโทษ แต่เป็นแผนการที่แยบยลอีกขั้นหนึ่ง มันคือการสร้างฉากที่เธอถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ตวนอ๋องตายใจ และมองว่าเธอเป็นหมากที่สามารถดึงมาใช้งานเป็นพวกได้ ชีวิตในตำหนักเย็นของเธอเปรียบเสมือนการลาพักร้อนจากงานประจำ ไม่ต้องไปเคารพไทเฮา ไม่ต้องรับมือกับเหล่าสนม แต่เบื้องหลังฉากพักร้อนนี้คือศูนย์บัญชาการลับดีๆนี่เอง มีอุโมงค์ลับที่เพิ่งขุดเสร็จสดๆร้อนๆ เชื่อมต่อระหว่างตำหนักเย็นกับห้องบรรทมของฝ่าบาทเซี่ยโหยวตันโดยตรง ที่นี่เองที่การประชุมลับของคณะปฏิวัติได้เกิดขึ้น อวี่หวานอินในชุดผ้าเนื้อหยาบปักปิ่นไม้ แถมยังมีเศษดินติดตัวจากการคลานผ่านอุโมงค์ นั่งรวมประชุมกับเหล่าขุนนางผู้ภักดีอย่างเฉินจิ้นเทียน เออหลัน และหล่อเอินซี พวกเขาวางแผนรับมือกับภัยแล้งที่กำลังจะมาถึง และภัยคุกคามจากแคว้นเหยียน ที่เนื้อเรื่องในนิยายบอกไว้ว่าจะบุกโจมตีต้าเซี่ยหลังจากที่เซี่ยโหยวตันตาย ฉากการประชุมนี้ทำให้เราเห็นปัญหาที่แท้จริงของการปฏิรูปค่ะ หล่อเอินซีขุนนางตงฉินผู้เถรตรง พยายามจะตรวจสอบการทุจริตที่ดินในกรมคลัง แต่ก็ถูกขัดขวางทุกวิถีทางจนเกือบจะถอดใจ ในขณะที่เอ้อหลันผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นชายกลับใช้วิธีที่นุ่มนวลและแยบยลกว่า ในการเจรจาต่อรองและค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในระบบ มันแสดงให้เห็นว่าความตั้งใจดีอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องมีกลยุทธ์ที่พลิกแพลงด้วย ในขณะที่อวี่หวานอินกำลังวางแผนปฏิวัติอยู่ในตำหนักเย็น เซี่ยยงเอ๋อก็กำลังเดินเกมของเธอบนดินอย่างเต็มที่ เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อยั่วยวนและขึ้นเตียงกับเซี่ยโหยวตันให้ได้ และแล้วฉากสำคัญก็มาถึงค่ะ เซี่ยหยงเอ๋อจัดอาหารและสุรามาปรนนิบัติเซี่ยโหยวตันถึงห้องบรรทม เธอพยายามใช้เสน่ห์และแอลกอฮอล์เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือการปฏิเสธที่เยือกเย็นจนน่ากลัว เมื่อเธอพยายามจะล่วงเกินเขา เซี่ยโหยวตันก็คว้าข้อมือของเธอเอาไว้ด้วยแรงที่แทบจะทำให้กระดูกแหลก ความมึนเมาของเธอหายไปในทันทีเมื่อได้สบตากับเขา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหลจอมปลอม บัดนี้กลับกลายเป็นดวงตาที่เรียบเฉย ไร้ความรู้สึก และแฝงไปด้วยไอสังหาร เขาตอบคำถามของเธอที่ว่า ฝ่าบาทรังเกียจหม่อมฉันหรือเพคะ ด้วยคำตอบสั้นๆคำเดียวว่า ใช่ แน่นอนว่าอวี่หวานอินของเราแอบฟังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดอยู่ใต้เตียงผ่านช่องเล็กๆของอุโมงค์ลับค่ะ เธอรู้สึกอับอายที่ตัวเองทำตัวเหมือนเมียหลวงคอยจับผิดสามี แต่ในขณะเดียวกันก็อดรู้สึกดีใจไม่ได้ ที่เขาไม่ได้หวั่นไหวไปกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่ซับซ้อนของเธอ และยังตอกย้ำถึงบุคลิกที่แท้จริงของเซี่ยโหยวตันที่เกลียดการสัมผัสตัว และความโหดร้ายของเขาไม่ใช่แค่การแสดงอีกต่อไป ท่ามกลางความวุ่นวายในวังหลัง ข่าวจากชายแดนก็มาถึง สารลับจากแคว้นเหยียนแจ้งว่าพวกเขาจะส่งคณะทูตมาถวายพระพรในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นข่าวดีและเป็นความสำเร็จของวังเจ้าที่ถูกส่งไปเจรจา แต่จดหมายลับที่วังเจ้าส่งตามมากลับเต็มไปด้วยลางร้าย เขาเล่าว่าสถานการณ์ในแคว้นเหยียนตึงเครียดอย่างมาก ฮ่องเต้เฒ่าจาหลัวหวาฮั่นต้องการสงบศึก แต่หลานชายผู้ทะเยอทะยานอย่างถูเอ๋อต้องการทำสงครามต่อ แต่ที่น่าแปลกคือ ถูเอ๋อกลับไม่ได้คัดค้านการส่งคณะทูตครั้งนี้อย่างที่ควรจะเป็น วังเจ้าจึงเกรงว่านี่อาจเป็นกับดัก และตัวเขาเองอาจถูกลอบทำลาย หรือถูกจับเป็นตัวประกันระหว่างเดินทางกลับ ยังไม่ทันที่เรื่องของคณะทูตจะคลี่คลาย พายุลูกใหม่ก็ก่อตัวขึ้นในวังหลวงค่ะ เซี่ยหยงเอ๋อเกิดอาการแพ้ท้อง และอาเจียนออกมากลางวงของเหล่าสนมและต่อหน้าไทเฮา ความจริงก็คือ เธอตั้งท้องกับตวนอ๋องค่ะ ยาคุมกำเนิดที่เคยกินไปไม่ได้ผล และตอนนี้เธอก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆ เธอต้องรีบหาทางทำให้เซี่ยโหยวตันเชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา แต่เขากลับไม่ยอมแตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่ปลายเล็บ ซ้ำร้ายไทเฮาที่ต้องการควบคุมสายเลือดของราชวงศ์และไม่ต้องการให้มีองค์ชายอื่นนอกจากรัชทายาท ก็เริ่มส่งคนมาวางยาเพื่อทำร้ายเธอให้แท้งลูก สถานการณ์บีบคั้นให้เซี่ยหยงเอ๋อต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เธอรู้ว่าไม่สามารถเก็บเด็กคนนี้ไว้ได้ จึงวางแผนที่จะทำให้ตัวเองแท้ง แต่ก่อนที่เด็กจะจากไป เธอต้องใช้ประโยชน์จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ให้คุ้มค่าที่สุด และแล้ววันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ก็มาถึง พร้อมกับการมาเยือนของคณะทูตจากแคว้นเหยียน อวี่หวานอินที่ตอนนี้ถูกเรียกกลับมาจากตำหนักเย็นเพื่อแสดงละครตบตาตวนอ๋องได้เข้าร่วมงานเลี้ยงด้วย และที่นั่นเองที่เธอได้เห็นชายร่างสูงใหญ่ ไว้หนวดเคราปกปิดใบหน้าในกลุ่มคณะทูต เขามองเธอด้วยสายตาคมกริบเหมือนเหยี่ยวที่จ้องจะล่าเหยื่อ ซึ่งคนคนนั้นก็คือถูเอ๋อที่ปลอมตัวมานั่นเอง งานเลี้ยงเริ่มต้นได้ไม่นาน ฝ่ายของไทเฮาก็เปิดฉากโจมตีก่อนทันที โดยให้ขุนนางของตนกล่าวหาว่าคณะทูตแคว้นเหยียนเป็นขโมย เพื่อสร้างความขัดแย้งและทำให้การเจรจาสงบศึกล้มเหลว แต่เซี่ยโหยวตันที่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ก็พลิกสถานการณ์กลับได้อย่างเหนือชั้น เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเป็นการใส่ร้าย และปกป้องเกียรติของคณะทูตเอาไว้ได้สำเร็จ เป็นการประกาศศึกกับไทเฮาอย่างเป็นทางการท่ามกลางท้องพระโรง ในขณะที่สถานการณ์ในท้องพระโรงกำลังตึงเครียด เซี่ยหยงเอ๋อก็เริ่มเดินตามแผนของเธอ เธอแอบดื่มสุราที่ผสมยาขับเลือดที่เตรียมไว้ แล้วปลีกตัวออกจากงานเลี้ยงไปยังอุทยานหลวง อวี่หวานอินเห็นรอยเลือดบนกระโปรงของเธอ และรู้สึกถึงความผิดปกติจึงรีบตามออกไป อวี่หวานอินตามไปเจอเซี่ยหยงเอ๋อที่กำลังหมดแรงอยู่ในป่าละเมาะ และในจังหวะนั้นเองไทเฮาก็ยกขบวนตามมาสมทบพอดี เมื่อถูกจับได้คาหนังคาเขา เซี่ยหยงเอ๋อที่กำลังจะหมดสติก็ได้ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายของเธอ เธอใส่ร้ายว่าอวี่หวานอินเป็นคนวางยาพิษเพื่อให้เธอแท้งลูก เป็นไงคะ ร้ายไหม ส่วนอวี่หวานอินที่ถูกลากเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้อย่างจัง เธอและเซี่ยหยงเอ๋อถูกนำตัวไปกักบริเวณเอาไว้ด้วยกัน และในห้องที่ปิดตายนั่นเองที่ความอดทนของอวี่หวานอินถึงจุดสิ้นสุด เธอตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องเปิดหน้าคุยกันแล้ว เธอใช้คำพูดเปรียบเปยจากโลกปัจจุบันว่า เจ้าขี่ม้าเข้าป่าแล้วหลงทางไม่มีอาหาร เลยฆ่าม้าเพื่อเอาเนื้อมันมาเป็นเหยื่อตกปลา สุดท้ายเจ้าก็ได้ปลากิน แต่ก็ไม่มีม้าให้ขี่กลับ ไม่รู้ว่ามันคุ้มกันหรือไม่ เซี่ยหยงเอ๋อที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตัวแข็งทื่อ เธอรู้ได้ในทันทีว่าอวี่หวานอินไม่ใช่ตัวละครในนิยาย แต่เป็นผู้ทะลุมิติมาเหมือนกัน และในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังเผชิญหน้ากันนั่นเอง เซี่ยโหวตันก็ผลักประตูเข้ามา พร้อมกับพูดประโยคเดียวกันว่า ตกปลาได้แต่เจ้าไม่มีม้าแล้ว ทุกสิ่งที่ทำไปมันคุ้มกันหรือไม่ วินาทีนั้นเองที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย เซี่ยหยงเอ๋อได้รู้ว่าไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มีถึงสองคนที่มาจากโลกเดียวกันกับเธอ และพวกเขารู้ทันแผนการของเธอมาโดยตลอด ความรู้สึกพ่ายแพ้และสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่เธอ เธอมองว่าตัวเองไม่มีทางชนะได้ตั้งแต่แรกแล้ว เซี่ยโหยวตันจัดการสถานการณ์อย่างเด็ดขาด เขาสั่งกักบริเวณเซี่ยหยงเอ๋ออย่างเข้มงวด เป็นการลงโทษที่เธอสวมเขาให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดทางให้อวี่หวานอินสามารถใช้ไม้อ่อนเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมมาร่วมมือด้วยในภายหลัง เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือนิยายเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงเล่มที่2 ที่ทิ้งไว้ให้พวกเรานะ ในห้องที่เต็มไปด้วยความลับที่ถูกเปิดโปง พันธมิตรใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะกลายเป็นศัตรูที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม เกมการเมืองได้ยกระดับจากการชิงไหวชิงพริบภายในวัง ไปสู่ความขัดแย้งระหว่างแคว้นที่อาจนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ได้ทุกเมื่อ ไพ่ทุกใบหงายออกมาแล้ว ทั้งสามผู้ทะลุมิติต่างรู้ตัวตนของกันและกัน และคำถามสำคัญคือ แล้วยังไงต่อ เซี่ยหยงเอ๋อจะเลือกทางไหน เธอจะยอมจำนนและเข้าร่วมกับอดีตศัตรูเพื่อเอาชีวิตรอด หรือจะยังคงภักดีต่อตวนอ๋องและหาทางแก้แค้น แล้วแผนการที่แท้จริงของถูเอ๋อและคณะทูตแคว้นเหยียนคืออะไรกันแน่ การที่ไทเฮาพยายามจะจุดชนวนสงคราม และกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง และที่สำคัญที่สุด เมื่อเนื้อเรื่องได้เปลี่ยนแปลงไปไกลเกินกว่าที่นิยายต้นฉบับเขียนเอาไว้ ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เพื่อนๆคิดว่าเซี่ยหยงเอ๋อจะตัดสินใจยังไงคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ หากใครที่อดใจไม่ไหวกะทิแนะนำให้ไปอ่านในหนังสือนะคะ สนุกเข้มข้น รายละเอียดลึกซึ้งมากมายกว่านี้แน่นอนค่ะ กับทะลุมิติตะลุยวังหลวงเล่มที่ 2 หาอ่านได้ทางสำนักพิมพ์ห้องสมุดนะคะ หรือมีอีบุ๊กด้วยนะ ทางเมบค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของกะทิไว้นะ เพราะคุณจะได้ไม่พลาดการเจาะลึกเล่มสุดท้ายของมหากาพย์ทะลุมิติตะลุยวังหลวงเล่มสุดท้ายค่ะ เอาละสำหรับวันนี้กะทิไปก่อน สวัสดีค่ะ